สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายชาวอีสานทุกผู้ทุกคน คลิปนี้แอดมินมาอัปเดตพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 30 กรกฎาคม 2567 และอัปเดตเรดาร์ฝนให้พี่น้องได้รับทราบไปรับชมรับฟังกันเลย สำหรับมื้อนี้ภาคอีสานของเฮาจะมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละ 60 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง เน้นจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำภู อุดรธานี สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร และอุบลราชธานี ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วลมอยู่ที่ 10 ถึง 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 23 ถึง 26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 30 ถึง 34 องศาเซลเซียสค่ะ เฮามาเช็คเรดาร์ฝนเรดาร์ที่ 1 กันเลย ตรวจพ้อกลุ่มฝนธรรมดากำลังอ่อนถึงปานกลาง ปกคลุมพื้นที่อำเภอโพนพิสัย รัตนวาปี จังหวัดหนองคาย น้ำโสม บ้านผือ จังหวัดอุดรธานี นาแห้ว ภูเรือ เมืองวังสะพุง ภูหลวง ปากชม จังหวัดเลย หล่มเก่า หล่มสัก น้ำหนาว จังหวัดเพชรบูรณ์ ปรางค์กู่ จังหวัดศรีสะเกษ ลำดวน ปราสาท สังขละ จังหวัดสุรินทร์ ห้วยแถลง หนองบุญมาก ครบุรี เสิงสาง จังหวัดนครราชสีมา ละหานทราย บ้านกรวด จังหวัดบุรีรัมย์ เกือบทั้งจังหวัดของจังหวัดบึงกาฬค่ะ มาอัปเดตอีกหนึ่งเรดาร์ เรดาร์ที่ 2 ตรวจพ้อกลุ่มฝนอ่อนถึงปานกลางอยู่ที่อำเภอนาด้วง ปากชม จังหวัดเลย น้ำโสม นายูง บ้านผือ เพ็ญ สังคม จังหวัดอุดรธานี สังคม ท่าบ่อ สะไค โพนพิสัย เฝ้าไร่ รัตนวาปี จังหวัดหนองคาย เมืองหนองคาย จังหวัดหนองคาย นากลาง หนองบัวลำภู จังหวัดหนองบัวลำภู อำเภอเจริญศิลป์ วานรนิวาส อากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร อำเภอปากคาด โซ่พิสัย เมืองบึงกาฬ พรเจริญ ศรีวิไล เซกา บุงคา บึงโขงหลง จังหวัดบึงกาฬ อำเภอนาทม บ้านแพง ศรีสงคราม จังหวัดนครพนม และกะ สปป.ลาวจ้า ไผตกแล้วกะคอมเมนต์พูดคุยแจ้งข่าวกันได้ ขอบคุณหลายๆ ที่รับชมรับฟัง สำหรับคลิปนี้แอดมินลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ